ในการประกาศให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเรามีขั้นตอนในการที่จะประกาศการเลือกตั้งกันยังไงคะ
ในส่วนที่ การเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นการเลือกตั้งใหม่ตามพระราชบัญญัติเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562เนี่ยนะครับเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกเลยครับ
อืม
ก็ต้องเป็นการเลือกตั้งทั่วประเทศเลยนะครับคือค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับกฎหมายก็เลยกำหนดว่าเมื่อรัฐบาลเนี่ยมีครม.เนี่ยมีความเห็นว่าจะให้เลือกตั้งท้องถิ่นใดได้แล้วเนี่ยก็จะแจ้งให้กกต.ทราบ
อืม
นะครับกกต.ก็จะมากำหนดวันเลือกตั้งครับว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่
อืม
นะครับอันนี้ครับมันลักษณะเดียวคล้ายๆกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
เป็นการทั่วไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกตามกฎหมาย เลือกตั้งท้องถิ่นที่ใช้ในครั้งแรกอันนี้นะครับ
อืม
แต่หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการครบวาระมั่งลาออกมั่งก็ว่าไปตามที่กฎหมาย ที่เขียนไว้นะครับ
อืมก็ครม.จะต้อง มีมติออกมาว่าให้เลือกที่ไหนแล้วกกต.เป็นคนจัดการ
ครับว่าเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดแล้วกกต.ก็จะมากำหนดประกาศกำหนดวันเลือกตั้งนะครับ
อืม
ก็คงจะ แนวโน้มก็จะประกาศทั่วประเทศเลยนะครับว่าเลือกตั้งลักษณะนั้น
ค่ะ